แปะเสร็จหมดแล้วเราก็เอามาเข้าเตาอบ ใช้อุณหภูมิในการอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เปิดไฟบนไฟล่างพัดลมหมุน อบเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเมอแรงคอร์นเฟกดูส่วนประกอบของเนื้อเมอแรงกันได้เลยค่ะ ก็จะมีไข่ขาวของไข่ไก่ สาม ฟอง น้ำตาลทรายแดง แปดสิบ กรัม แล้วก็ผงครีมออฟทาร์ทาร์ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมกะละมังผสมมาค่ะ เราจะตีไข่ขาวและผงครีมออฟทาร์ทาร์เข้าด้วยกันก่อนนะคะ ใช้ speed แรงสุดได้เลยค่ะ ตีไปจนกว่าไข่ขาวจะขึ้นฟูเต็มที่ พอไข่ขาวของเราขึ้นฟูเต็มที่จนเกิดเป็นฟองละเอียดแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ให้เราทยอยใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ ใช้วิธีทยอยใส่ลงไปประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ พอใส่หมดแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าไข่ขาวจะตั้งยอด ผ่านไปประมาณ ห้า นาที ไข่ขาวของเราก็ตั้งยอดแบบนี้แล้วนะคะ และน้ำตาลทรายก็ได้ละลายหมดแล้วด้วยค่ะ ก็พอได้เลย ทีนี้ก็ให้เรามาตักคอร์นเฟกใส่ลงไปในเนื้อเมอแรงค่ะ วิก็เลือกใช้เป็น Nestlé Gold คอร์นเฟก สาเหตุที่เลือกใช้ยี่ห้อเนี้ยก็เพราะว่าเขามีแผ่นที่หนากรอบแล้วก็สีทองสวย เหมาะแก่การเอามาทำขนมขายค่ะ หาซื้อกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะใช้ถุงใหญ่ๆสุดคุ้มขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลแบบวิเนี่ย ก็ให้ไปซื้อกันได้ที่ห้างแมคโครและห้างบิ๊กซีค่ะ ตักมาใช้หนึ่งถ้วยตวง ใช้มือขยำให้แผ่นคอร์นเฟกแตก พอแตกป่นได้ประมาณนี้ก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากัน เข้ากันดีได้แบบนี้แล้วก็ให้เรานำไปใส่ถุงบีบสำหรับหัวบีบเราไม่ต้องใช้ลวดลายอะไรเลยนะคะ เพียงแค่ใช้กรรไกรตัดปลายถุงให้เป็นรูกว้างๆแบบนี้ก็พอค่ะ เวลาบีบออกมาเนี่ยเนื้อเขาจะได้ออกได้สะดวก แล้วก็อย่าลืมปูกระดาษไขที่ถาดด้วย เพราะว่าเวลาอบขนมเสร็จออกมาแล้วเนี่ยจะได้แกะขนมออกได้ง่ายๆ บีบได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ บีบเป็นเส้นตรงๆมาเลย ความยาวก็ประมาณสองนิ้วครึ่ง แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยค่ะ เผื่อว่าเวลาอบเนี่ย ถ้าขนมเขาพองตัวมันจะได้ไม่ติดกัน บีบเสร็จหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ทีนี้วิก็จะมาตักคอร์นเฟกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปแปะลงบนหน้าเมอแรงเขาจะได้ดูสวยงามน่ากินยิ่งขึ้น ครั้งนี้เราใช้แค่ครึ่งถ้วยตวงค่ะ แปะเสียบๆลงไปบนหน้าเมอแรงแบบนี้นะคะ เขาจะได้แน่นค่ะ ไม่หลุดออกมา เนสเล่โกลด์คอร์นเฟกของเราเนี่ย แผ่นของเขาจะหนากรอบสีทองสวยนะคะ แล้วก็ไม่แตกง่ายค่ะ แนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบทำเมนูคาราเมลคอร์นเฟกเนี่ยค่ะ ลองซื้อไปใช้ดู รับรองว่าไม่แตกง่ายแน่นอนค่ะ แปะเสร็จหมดแล้วเราก็เอามาเข้าเตาอบ ใช้อุณหภูมิในการอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เปิดไฟบนไฟล่างพัดลมหมุน อบเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เรายังไม่ต้องเอาขนมออกมาจากตู้อบนะคะ ปล่อยให้เขาเย็นตัวลงให้สนิทอยู่ภายในตู้นี้เลยค่ะ เพราะว่าขนมเมอแรงเนี่ยเขาไม่ชอบโดนอากาศ ถ้าโดนอากาศมันจะทำให้ขนมเยิ้มแล้วก็ละลายค่ะ พอเย็นตัวลงสนิทแล้วเราก็นำบรรจุใส่ถุงซิปขนาด หกคูณเก้า นิ้ว จัดใส่ลงไปในแนวตั้งค่ะ บรรจุเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ สาม ถุง หนึ่งถุงจะมีอยู่ สิบสอง ชิ้น ส่วนของด้านบนเนี่ยให้เราซีลปิดด้วยความร้อนอีกทีหนึ่งด้วย จะได้ป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เหลือเศษหนึ่งชิ้นนะคะ มาชิมกันค่ะ อืม อืม หวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากจะทำขายเนี่ย เดี๋ยววิจะลองคำนวณต้นทุนให้ดูนะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง เป็นเงิน สิบสอง บาท น้ำตาลทรายแดง แปดสิบ กรัม เป็นเงิน สองบาทห้าสิบ สตางค์ ผงครีมออฟทาท่า หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เป็นเงิน หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ เนสเล่โกลด์คอนเฟกใช้ หนึ่ง ถ้วยตวงครึ่ง ถ้าคิดเป็นกรัมก็จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ เป็นเงิน สิบเอ็ด บาท ถุงซิปที่ใช้บรรจุขนม ขนาด หกคูณเก้า นิ้ว สาม ใบ เป็นเงิน หก บาท ค่าไฟวิประมาณให้ สิบ บาทค่ะ รวมต้นทุนทั้งหมดแล้วก็จะอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท จะทำขนมออกมาได้ สาม ถุง เพราะฉะนั้นวิขอแนะนำราคาขายให้ขายอยู่ที่ถุงละ สามสิบเก้า บาทค่ะ ต้นทุนที่วิคิดในวันนี้ยังไม่รวมถึงค่าแรง ยังไม่รวมถึงค่าเช่าสถานที่ขายของนะคะ แต่ถ้าเราทำออกมาแล้วขายดีเนี่ย รับรองว่าเราต้องมีค่าเช่าที่แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปทำขายเนี่ยก็ขอให้ขายดีๆเลยละกันนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ทางเนสเล่มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ว่าช่วงนี้เขามีแจกสูตรเมนูที่ทำจากคอร์นเฟกนะคะ เป็นสูตรที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน แจกให้ด้วยกันถึง สิบ เมนูเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิต คือเมนูคาราเมลคอร์นเฟกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้อยากจะทำตามเนี่ยก็ให้ตามกันไปดูได้ทางเว็บไซต์ Nestlé Cereal ค่ะ หรือจะไปกดติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage Nestlé Breakfast Cereal Thailand ก็ได้นะคะ เดี๋ยววิจะวางลิงก์ไว้ให้ด้วยค่ะ จะได้ไปกันถูก วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ